สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Turbo Drive แหล่งรวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ข่าวสารยานยนต์และการอัปเดตเทรนด์รถที่กำลังมาแรง ถ้าคุณเป็นคนรักรถอยากรู้จักรถใหม่ๆก่อนใครที่นี่คือที่ที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Toyota Yaris Cross ปี 2026 รถ SUV ไซส์เล็กที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในตลาดโลก รุ่นนี้คือการผสมผสานระหว่างความคล่องตัวในเมือง ความอเนกประสงค์และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยจนกลายเป็นคู่แข่งสำคัญในกลุ่ม Subcompact SUV เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกโตโยต้าได้อัปเดตโฉมใหม่ให้ทันสมัยและดุดันมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าเลดทรงเรียวที่ให้ความพรีเมียมเส้นสายตัวถังดูคมชัดเพิ่มความสปอร์ตและช่วยในด้านอากาศพลศาสตร์ ส่วนด้านท้ายก็โดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดแบบยาวและดีไซน์กันชนที่บึกบึนทำให้ Yaris Cross ดูแข็งแรงและมีสไตล์มากขึ้น ภายในห้องโดยสารโตโยต้าเน้นการยกระดับคุณภาพวัสดุและการออกแบบให้รู้สึกหรูหรากว่าเดิม แผงคอนโซลถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย มาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ รองรับระบบ Toyota Smart Connect รวมถึง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรุ่นท็อปยังมาพร้อมมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่สามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ตามใจผู้ขับ แม้จะเป็นรถ SUV ไซส์เล็กแต่ Yaris Cross ปี 2026 ก็จัดสรรพื้นที่ห้องโดยสารได้ดีเยี่ยม ผู้โดยสารตอนหลังมีพื้นที่ศีรษะและพื้นที่ขาเพียงพอ เบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ฟีเจอร์อำนวยความสะดวกใหม่ๆ เช่นฝาท้ายไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีและช่องชาร์จ USB-C หลายตำแหน่งก็ถูกติดตั้งมาให้เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ ด้านสมรรถนะรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและระบบไฮบริด โดยไฮบริดยังคงเป็นจุดเด่นของโตโยต้าด้วยเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังขับเคลื่อนที่ตอบสนองทันใจ ประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล เรื่องความปลอดภัย Yaris Cross ใหม่มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน รวมถึงระบบเตือนจุดอับสายตาทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่มั่นใจและปลอดภัยยิ่งขึ้น ในด้านการขับขี่โตโยต้าได้ปรับจูนช่วงล่างให้สมดุลระหว่างความนุ่มสบายและความมั่นคง การบังคับเลี้ยวทำได้แม่นยำเกาะถนนดีและยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับบางตลาด เพื่อรองรับการใช้งานบนเส้นทางที่ท้าทายมากขึ้น สรุปแล้ว Toyota Yaris Cross ปี 2026 คือตัวแทนของ SUV รุ่นใหม่ที่รวมเอาความสวยงาม ความทันสมัยสมรรถนะที่ดีและความปลอดภัยไว้ครบถ้วนไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดที่มองหารถใช้งานในเมือง หรือครอบครัวเล็กที่ต้องการรถที่ครบเครื่องและประหยัด Yaris Cross ก็พร้อมตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว นี่คือการก้าวอีกขั้นของโตโยต้าที่ทำให้เห็นว่าบริษัทไม่เคยหยุดพัฒนา และยังคงสร้างสรรค์รถที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ได้รอบด้าน แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Toyota Yaris Cross ใหม่ปี 2026 รุ่นนี้จะเป็นรถที่เหมาะกับคุณหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราได้เลยและอย่าลืมติดตาม Turbo Drive สำหรับรีวิวและข่าวสารรถใหม่ๆที่คุณไม่ควรพลาด